กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม gta San Andreas เอง จักรยานปั่นจักรยานเล่นก่อน เฮ้ย เอาไปไม่ได้เออ อ่าขอปั่นแบบนี้ เป็นอันแรกเลยนะ ยกล้อหน่อยยกล้อหน่อย เกมนี้ผมก็เคยเล่นมาแล้วนะครับทุกๆท่าน เกมนั้นมันเป็นเกมที่มันมากๆเลยนะ อุ้ยจักรยานอะ ผมน่าจะเผลอกดแผนที่ อุ้ยมีรถให้ขโมยด้วยนะเนี่ยเฮ้ย อะไรอะ อะไรวะเนี่ยคำว่าอะไรเนี่ย นะครับทุกคนอะไรครับ ว้าวตกกันด้วย เพื่อนขอไปด้วย
Move out of the way! It better pick up around here soon.
เดี๋ยวผมขอเบาเสียงก่อนนะครับเบาเสียงเกม เสียงเบาพอยัง ขโมยรถคนอื่น ไม่ได้ต้องไปกับคนขโมยรถคนอื่นไม่ได้เราโดนตำรวจจับ
Baby.
เฮ้ยพอพอพอจะเออ อ้าว โฆษณา มาแล้วมาแล้ว โฆษณาเยอะไปหน่อยครับ เดี๋ยวผมขอปิดเน็ตก่อนเพื่อไม่ให้โฆษณามันมา ถ้าใครอยากโหลดนะต้องต้อง ก็คลิปหน้านะครับเพราะลิงก์ผมไม่มีผมทำไม่ได้ครับลิงก์อะ ลิงก์เป็นอะไรก็ไม่รู้ผมทำแล้วทำไม่ได้ ขอขโมยรถคันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ รถคนไม่อยู่ก็ต้องขโมยรถที่คนอยู่ห้ามขโมย นี่แหละงานดีของเรา รางรถไฟ เออเออรถยกล้อรถยกล้อโอ้โหชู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  รถยกล้อรถยกรถรถยกล้อรถยกล้อ รถยกล้อยกรถ รถยกล้อ วันพรุ่งนี้ผมก็ได้สอบแล้วครับ วันพรุ่งนี้ก็ผมก็ไม่ได้ทำคลิปครับผมจะได้ได้ทำคลิปตอนเลิกเรียน ตอนปิดเทอมผมก็ทำนะครับ บางครั้งผมก็ไม่ทำเลยแหละเพราะบางครั้งผมก็ไปเรียนกับเพื่อนอุ้ยรถไฟ ตามมันตามมัน ผมตามรถไฟไปทันไหมครับ อุ้ยตามไปเกือบไม่ทันเลยเนี่ย ตามไปไม่ทันครับคุณผู้ชม ตามไม่ทันตามไม่ทัน เฮ้ยรถไฟรอฉันด้วยดิ อ้าว กระจกรถ ใช้แค่นิดเดียวเนี่ย รถไฟบึกไป เออเออ รถไฟรอฉันด้วยสิฉันจะนั่งรถไฟ ตอนนี้ผมไปเล่นกับเพื่อนอะมันนั่งรถไฟได้ด้วย มันถอยหลังแล้วไปได้ด้วยอ๋อ รถไฟมันหายไปใช่ไหมมาทางนี้ อะ รถกู อ๋อ รถไฟรอฉันด้วย รถไฟไม่รอผมเลยนะครับทุกท่าน รถไฟมันหายไปไหนวะ
Polyester shoes to walk around the mall and shop for more sports equipment I won't play sports in. I need to get more from life. Much more. I need to get high, really high, high on air. Oh yeah.
โอ้ รถผมน่าจะเสียหาย ไปละไปละหนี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  ไม่รู้ว่ารถไฟไปไหนนะครับ เพราะว่ามันน่าจะลุทะลุไปทางนั้นนั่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 น นี่เดี๋ยวผมเขียนให้ดูมันจะมันน่าจะทะลุไปทาง ทางนั้นแหละครับนะ ผมน่าว่าน่าจะใช่ ตอนขี่รถไฟอะมันมันจะทะลุไปไม่ได้ อืม ไม่มีรถด้วย อ๋อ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  ทำไมรถมีอุบัติเหตุรถ รถไฟไหม้สิบหกกิโลเมตรนะครับ นี่ เฮ้ยมองแหลกไม่ได้ แต่กระทืบรถจะไปยังไงวะนะลองกระทืบดิ ไปตามรถเลย รถราคาด้วย <laughs> อ่าฉันจะแต่งหน้าแกแล้วรถบรรทุก อืม มุนมุน โคตรเลี้ยวง่ายเลยอ่ะอ่ะอ่ะวัด รอรอรอโอ้โอ้รถเกิดอุบัติเหตุ อย่า อย่าเพิ่งไป อ้าว ไม่รอกูเลยเนาะ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า มามึงหาคิวสุดท้าย อีเจ๊ผู้หญิง แล้วผู้ชายวะเนี่ย
I like my freeways empty, get it?
โดนเงินไปหมด เฮ้ยผีผมเจอผีครับคุณผู้ชม คนมอเตอร์ไซค์ ต้องเจอผีจริงนะครับทุกท่าน เราต่างแกนะห้ามห้ามไปทำมันนะ แล้วก็ห้ามโยนกูด้วยนะอ่าเกือบเกือบนะ อย่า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  อ้าวเอ้ยเกือบแล้วไง อ้าวรถมอเตอร์ไซค์กูเลยเอ้ยโอ้ยเชี่ย รถไฟระเบิดรถมอเตอร์ไซค์ระเบิด เออรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปได้ พอดีเลยรถซิ่งแล้ว รถซิ่งก็มาแล้วแหวน รถซิ่งสายแหวนแหวน แต่งหน้ารถขับตุ๊กๆไปแล้วอ่า แล้วพวกนี้เป็นรถตุ๊กๆกระจายกันหมดเลย ใช้ง่ายได้หมดทุกคันเลยแหละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จึงยกล้อได้ด้วย แหม มอเตอร์ไซค์ยกล้อ เพื่อนมามาตามกูดีๆนะเพื่อน มอเตอร์ไซค์แรงใช่ป่ะ ก็ใส่มอเตอร์ไซค์ให้กูเลอะ มาจ้ะอู้อู้ เออเออ มึงก็มึงมาตามรถมอเตอร์ไซค์ โอ้โห โอ้โห ตามรถมอเตอร์ไซค์กู มึงรับผิดชอบให้กูเลยนะเพื่อน ข้อหาที่ตามรถมอเตอร์ไซค์กูอ่ะ มึงก็ได้ โอ้โห มอเตอร์ไซค์กูจะล้อขาดเนี้ย เพื่อนแม่งตามข้อหาแม่ง ข้อหาแม่งขโมยรถมอเตอร์ไซค์กู นี่อุ้ย เอ้ยเกือบทำเลยไงล่ะเอ้ย เอ้ยเกือบแว้นไปแล้วไงล่ะ เอ๊ะแว้นจนอุ้ย มอเตอร์ไซค์เพื่อนกูเป็นไรวะเนี่ย เป็นไรป่ะเพื่อน ทำไมดีอยู่ไม่เป็นไร มาแว้นต่อเลยแล้วกัน แว้นต่อโอ้โห เออมอเตอร์ไซค์กูเป็นไรไหม ไม่เป็นไรนะ มอเตอร์เจนวัดเจเจ ไอเจเจนี่วัดเจเจ นี่ จะข้ามสะพานลาวให้ดูนะครับสะพานนี้มันขาดอยู่แล้วโอ้โหช สะพานลาวไม่โคตรขาด โอ้ได้เงินมาห้าร้อยด้วยเหรอ โคตรดีเลยวะ มอเตอร์ไซค์น้ำมันนั้นจริงๆเลยวะ ได้เงินมาห้าร้อยโคตรหวาน โอ้โห รถยนต์ใส่ยกล้อ ไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์ยกล้อเปล่า เอาไปเลยนิ้วโป้งเลยถ้าเคยเห็นมอเตอร์ไซค์ยกล้อ เดี๋ยวจ่ายค่าจ้างให้ แอน นักนุ้ยกันเหรอมาลุกขึ้นไปต่อยกันดีกว่า เอ็น ฉันคือเทพแห่งเจ้าอะไร ไงล่ะรถทุกคันแม่งก็หลีกได้อะ โอ้โหโอ้โห ทางยากตรงนี้ โอ้โหอ่ะ หลีกได้แบบโคตรสบายเลยรถแม่งเสกมาเองด้วย เอออืออือ
I had room to drive.
คอยตำรวจจับมึง อ้าว สวยแล้วไงรถกูมีควัน ถ้าเกิดไฟไหม้เมื่อไหร่แม่งกูตายแน่นอน อุ้ยหีรถเพื่อนรักกูไม่ตายแน่ หมีมันไงล่ะ ดูรถเพื่อนรักกูดิ เกใส่มันไปเลยเอ้ยเหมือนเหมือนเรากับ เดี๋ยวนะ เออ รถกูไม่เลยเหรอน้อง ไปเอารถคนอื่นดีกว่าแม่ง เออ เออเออ แม่งมีตำรวจจับโจรด้วยขอจบแค่นี้แล้วกันนะ